เพจครูแว่นดำโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ถึงประเด็นที่กำลังมีการพูดถึงอย่างมากในสังคมออนไลน์คือการยกเลิกเรียนลูกเสือเนตรนารีเพราะชุดแพง ความว่าคงปฏิเสธไม่ได้ว่าลูกเสือเนตรนารีนั้นถ้าไม่นับเรื่องชุดเครื่องแบบที่หลายฝ่ายโอดครวญกันเยอะว่ามีราคาแพงในยุคข้าวยากหมากแพงและเรื่องพิธีการที่ค่อนข้างมากวิชานี้นับว่ามีประโยชน์มากๆเพราะเป็นวิชาที่สอนทักษะให้แก่เด็กๆทั้งทักษะในระดับชีวิตพื้นฐานเรื่องระเบียบวินัยความรับผิดชอบสามัคคีเสียสละจิตอาสาการทำงานเป็นทีมความรักชาติรักสถาบันศาสนพิธีการพูดหรือภาวะผู้นำไปจนถึงทักษะในระดับ advance หรือระดับ adventure ในขณะที่คุณไกรภพ จันทร์ดีหรือกบไมโครได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงประเด็นดังกล่าวว่าถ้ากระทรวงอยากอนุรักษ์วิชาพวกนี้ไว้ก็ปรับลดค่าใช้จ่ายให้เหลือแค่ผ้าพันคอผืนเดียวราคาไม่เกิน20 บาทปรับเนื้อหาให้เด็กๆฝึกใช้งานได้จริงเป็นวิชากู้ภัยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าผ้าพันคอจะเป็นเครื่องหมายว่าอยู่ในโหมดจิตอาสาเท่านั้น เรื่องเข้าค่ายหุงข้าวกินเองไม่ต้องไปกังวล YouTube มีสอนตั้งแต่ก่อไฟเตาถ่านหุงข้าวทอดไข่ปรับเปลี่ยนได้แล้วครับก่อนที่จะโดนรุกจนต้องยกเลิกทั้งหมด